สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุทัศน์นะครับ ก็ มาเยี่ยมลูกไร่นะฮะที่ไหนนั้นเดี๋ยวให้ผู้ที่ปลูกแล้วก็คนคนนี้เป็น ผู้ส่งเสริมณแห่งนี้ด้วยนะครับ ก็มีลูกไร่หลาย หลายคนนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังขยาย นะครับ แล้วก็ปลูกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เขา ทำงานอะไรมาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้ชมกัน แล้วก็เขาเวลาเขาปลูกยังไงทำไมถึงต้น ได้แตกกิ่งแตกก้านแตกยอดอย่างดีเลยนะครับอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
แล้วก็เนาะก็มีโอกาสผ่านมาก็มาเยี่ยม
แวะมา
จริงๆก็มาหลายครั้งแล้ว
ครับผม
มาทีไรก็มืดทุกทีก็เลยเข้ามาไม่ได้เพราะมันต้องเข้ามาอีกหลายโลเนาะ
<laughs> ครับผม
ก็วันนี้ก็มีโอกาสดีครับ ก็เอาเดี๋ยวก่อนอื่นตรงนี้ที่ไหน
บ้านสวนมอนครับหมู่ 7ตำบลหนองโนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ
แล้วก็ เราชื่ออะไร
ชื่อนายจรัญชาวาปีครับ
ครับอาชีพเมื่อก่อนนี่คือ
ก็รับเหมาก่อสร้างไปเรื่อยนะครับ
ก็จบ สถาปนิก
ครับผมมา
แล้วก็เดี๋ยวนี้เป็นช่างอะไรโอ้โหต่ออะไรแล้วก็มาซื้อที่ตรงนี้
ครับผม
เท่าไหร่ฮะมีที่ประมาณเท่าไหร่
ตรงนี้30 ไร่ครับ
30ไร่
ยาวไปนู่นแหละครับ
แต่ตอนนี้ทำเป็นเกษตรอินทรีย์
อยู่12 ไร่ครับ
ไอเฉพาะไอเกษตรอินทรีย์12 ไร่
ครับ
ด้านหลังทำอะไร
ก็จะเป็นพืชอายุสั้นก็จะเป็นถั่วมะเขือ พริกอยู่ด้านล่างประมาณ4 ไร่ครับ
แล้วก็
ขุด สระเก็บน้ำขนาดใหญ่2 บ่อ อยู่ด้านล่างครับ
บอละกี่ไร่
บ่อละ เกือบไร่ครับบ่อหนึ่ง
แล้วก็ทางโน้นทำนาด้วยป่ะ
ด้านล่างทำนาครับสุดท้ายไปนู่น
อ๋อทำนาทั้งหมดมันมี30 ไร่เนาะ
ครับผม
ไม่ใช่ธรรมดาเลยทำทงทำแท้งอะไรต่ออะไรก็ มา ปรับปรุงพื้นที่มาก่อนที่ผมมาเนี่ยมันเป็นดินทรายนะ
ครับตอนนั้น
เดี๋ยวนี้มันเป็นดินร่วนไปเลยนะ
ครับ1 ปี
เพราะทำไมรู้ไหม1 ปีที่เรามาเจอกันก็ยังไม่ถึงปีดีก็ใกล้ละ
ครับ
ก็ขาดประมาณสักเดือนกว่าๆแล้วก็ทำไมนะ ปุ๋ยหมักปุ๋ยเอง
ครับหมักปุ๋ยเองแต่ช่วงนี้ยังไม่มีเวลาแล้ว <laughs> เร่งปลูกดูแล
<laughs> แล้วก็ได้เงินทุกวัน
อันนี้ได้ทุกวันครับ
เพราะว่าทำอย่างนี้มาเป็นปีนะที่ว่าอะไรทำถั่วทำมะเขือทำอะไรเก็บขายทุกวันเลย
ครับผมต่อเนื่องมาตลอด
ครับโอเค
ก็จะมาต่อยอดเป็นโรงเรือนเลี้ยงวัว2 ตัว
อ๋อจะเลี้ยงวัวอีก
ครับ
เพื่อจะเอาขี้มันมาใส่พวก
ก็
นี้
ครับ
ทำเป็นปุ๋ยหมัก
ครับก็คือปลูกเก็บขาย เอาเงินไปต่อยอดซื้อแม่วัวมา2 ตัวกับโรงเรือน
ครับโอเคอ้าวเดี๋ยวมาเข้าเรื่องเนี่ยที่เจอกับผมเนาะแล้วมาปลูกไอ้โกโก้
ครับ ครับผม
เนี่ยฮะแตกยอดแตกโอ้โหดีจังเลยอันนี้มี2 ต้นเนาะ
ครับ
ทางล่างนี่เราไม่เอาแล้วนะเอาแค่นี้พอเดี๋ยวเราตัดทิ้งติดต้นเลยนะ
ครับผม
พอเนี่ยนะอย่างเงี้ยนะเอาเดี๋ยวถ่ายด้วย อย่างเงี้ยนะเราไม่เอาละทีนี้เอา2 ต้นทีนี้มันแตกโอ้โหอันนี้เท่าไหร่เนี่ย5อันนี้อีก5เป็น10 เป็น10เดี๋ยวมันแตกอีกโอ้โหอันนี้แจ๋วเลย อันนี้ก็ยังขาดประมาณเดือนกว่าๆ
ก็
ก็จะครบ
10 เดือนหน่อยๆ
ก็จะ ครบ1 ปี
ครับ
นะครับเนี่ย ทีนี้เราก็เอาฟางใส่ใช่ไหม
ครับมีฟางมั่งมียาดายหญ้าในสัตว์หญ้าในร่องสวนก็กวาดเข้าไปใส่
แล้วก็เอาปุ๋ยใส่มั่งป่ะ
ปุ๋ยก็จะมีสูตร15แล้วก็ ปุ๋ยชีวภาพสลับกันไป
ก็ใช่
ครับ
แล้วฉีดฮอร์โมนบ้างไหม
ฉีดฮอร์โมนของJC 301เดือนละครั้งอะไรประมาณนี้แหละครับครับไม่ค่อยมีเวลา
อ๋อเดือนละครั้งครับเพราะ ใช่เราทำเยอะแล้วทีนี้ อีส่วนตรงเนี้ยปลูกกล้วยเนาะกล้วยอะไรเนี่ยลอง
กล้วยก็จะมีอยู่ปากช่อง50ก็มีมะลิอ่องก็มี
โอ
กล้วยหอ้มทองก็มีและก็น้ำว้าพื้นบ้าน
ผสมผสาน แล้วก็มีนะฝรั่ง
ฝรั่งกิมจู
ขนุน
พริกไทยข้างล่างครับ
โอ้เยอะแยะเลยอ้าวไปดูอันนี้เนี่ยมีเยอะแยะเลยครับเนี่ยครับก็ให้ท่านผู้ชมนะฮะที่อยากจะปลูกโกโก้ ครับก็ของบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรด เดี๋ยวบอกเบอร์หน่อยถ้าใครเข้ามาดูตรงนี้
ก็เบอร์ผมก็ติดต่อส่วนตัวก็080ครับ415 8872ครับ
อีกครั้งครับช้าๆ
080 415 8872ครับ
ครับที่
สนใจปลูกโกโก้ร่วมกัน
ครับที่ไหนบอกอีกครั้งหนึ่ง
บ้านสวนมอนตำบลหนองโนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับถ้าอยากดูมาชมได้เลยเนาะ
ครับผม
คุณจรัญนะครับ
ครับเป็นสวนผสมผสาน
ผสมผสานเนี่ยสวยเลย
ในไร่โกโก้
อันนี้ปลูกไปกี่ไร่นะณตอนนั้น
ตอนนั้นผมลงไป700ครับ
700ใกล้10 ร้อยใกล้10 ไร่เดี๋ยวโหสวยเลยอ้าวมี อะไร มันสำปะหลังด้วย
อันนี้5 นาทีครับมาทำขนม
อ๋อ 5 นาทีไว้ทำขนม
ครับส่งแม่ค้า
แล้วก็ได้เงินทุกโอ้ยต้นนี้สูงท่วมหัวเลย
ก็จะเป็นให้เป็นร่มโกโก้ไปด้วย
เป็นร่มผสมผสานโกโก้เขาต้องมีส่วนผสมโอ้นี่5 นาทีทั้งนั้นเลยใช่ไหม
จ้าจ้าครับครับ
โอ้ครับครับครับเดี๋ยว
ไปได้พันธุ์มาน้อยก็ปลูกไปเรื่อยๆ
อ๋อเดี๋ยวมันแตกออกมาแล้วก็ตัด
ตัดปลูกไป
ปลูกไปเรื่อยเนาะ
หนึ่งก็เป็นร่มสองก็ขายได้ครับ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้อะไรอ่ะทำอะไร
พริกไทยพริกไทยครับ
อ๋อพริกไทยต้องทำอย่างนี้ใช่ไหม
เพิ่งเริ่มปลูกครับเขาก็ไม่ค่อยชอบแดดเหมือนโกโก้นี่แหละครับ
อ๋อเหมือนกันเลย
ครับเขาไม่ค่อยชอบแดด
อ๋อครับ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 
เราก็ต้องสร้างให้มันปลูกมันสำปะหลังปลูกกล้วย
อ่า ครับแล้วก็มีโกโก้ด้วย
ครับโกโก้สลับ
มีอันนี้ด้วยเนี่ยครับขอให้กับเกษตรกรฮะคือโกโก้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะมาปลูกโกโก้อย่างเดียวผสมผสานได้หมดเลย
ครับ
เหมือนของคุณจรัญเนาะ
ครับ
เนี่ยโอ้โหมีกล้วยมีมันสำปะหลังมีพริกไทย
ครับพริกไทยเพิ่งปลูกได้2 เดือน
อันนี้ฮะ
พริกไทยเพิ่งเริ่มปลูกได้2 เดือนลองดูครับ
สองอ๋อเนี่ยนะเดี๋ยวให้ดูทางด้านนี้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้อาจารย์ เนี่ยฝั่งนี้อาจารย์
นี่ครับนี่ครับ อ๋อ นี่ อย่างนี้โอ้อันนี้แตกแล้ว
ครับ
แล้วมันเริ่มมีดอกแล้วเนี่ย
ก็เขาก็มีลูกไปเรื่อยแล้วครับ แต่เราไม่
อ๋อ นี่ เอ๊ะอันนี้นะไอฮอร์โมนผมอ่ะมันต้องใช้ไอสีชมพูด้วยแล้วก็สีเทาด้วยก็สีเขียวด้วยนะ
อ๋อ
ที่ให้น้องสาวที่อยู่อุทัยธานีอ่ะ
ครับ
มันออกลูกอย่างเงี้ยออกมาเป็นพวงยาวเลยนะ
อืม
ครับเนี่ย ไอพริกไทยที่อยู่น้องสาวผม
ครับอันนี้พันธุ์ซีลอนลองดู
อ๋อครับครับเอานั้นฉีดลองเอาฉีดนะเพราะว่าของคุณจรัญก็ซื้อไอ้301อยู่
ครับ ครับผมใช้301นี่ก็พ่นอยู่
ครับ โอเคครับก็ให้เกษตรกรนะใช้เนี่ยแบบผสมผสานของคุณจรัญนะครับที่จังหวัดมหาสารคาม ครับติดต่อผมครับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์นะครับเป็นวิชาการเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็น ฝ่ายประชาสัมพันธ์และส่งเสริม การปลูกโกโก้ของบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรด ทั่ว ไทยนะครับ ก็เบอร์ผมครับ 064 357 5968 นะครับก็โทรมาพูดมาคุยกัน ตอนนี้โปรโมชั่นของบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรดก็100 ต้นแถม5ต้นมีปุ๋ยให้1กระสอบแล้วก็ฮอร์โมนอีก2อย่างนะครับติดต่อกันนะครับ ไร่นึงก็จะปลูก4 คูณ 4ก็100 ต้นก็คือ 5,000 ก็ปุ๋ยมีฮอร์โมนมีแล้ว นะครับก็ไม่ต้องซื้อ ที่จะมา การ เอาปุ๋ยมาลงก้นอีกเพราะบริษัทเรามีปุ๋ย ให้ปรับปรุง ดินให้อยู่แล้วนะครับก็ ขอ แล้วพันธุ์นี้นะก็ขอให้เกษตรกร มั่นใจกับบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรดเราคัดสรรตั้งแต่แม่พันธุ์ที่มีอายุ30กว่าปีแล้วต้องไปคัดลูกที่ อย่างน้อยนี่ต้องอย่างน้อยก็ 7-8 ขีดไปถึงกิโลกว่าที่เราเอามา ทำเป็นแม่พันธุ์ที่เพาะต้นกล้าให้กับเกษตรกรปลูกนะครับเพราะเราต้อง ซื้อผลผลิต เข้าไปแปรรูปส่งต่างประเทศเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคัดสรรตั้งแต่ เมล็ดพันธุ์นะครับอายุต้องมากถ้ามันไม่มาก มันจะปลูกไปตายไปแล้วมันเหลือง มันไม่โตแล้วก็ พอมันมีลูกเม็ดมันรีบตอนนี้มันเกิดขึ้นหลายภาคละ หลายที่นะครับถ้าไปเอา ต้นโกโก้อายุน้อยนะครับก็ขอให้เกษตรกรศึกษาตรงนี้ด้วย นะครับก็โทรมาพูดมาคุยกับผม ถ้าของใคร ถ้ามันไม่งามมันเหลือง นะครับ แล้วมันไม่แตกกิ่งแตกก้านมันไม่โต โทรมาพูดมาคุยกัน ไม่ว่าปลูกกับใครนะครับ มาหาความรู้กับผมได้อาจารย์สุทัศน์มั่นเคนวิทย์เบอร์อีกครั้งก็ 0643575968 ครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้กับเกษตรกร โทรมาพูดมาคุยกันนะครับ ถ้าเห็นคลิปวิดีโอผมดีก็กดไลค์กดแชร์ให้กับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่ปลูกโกโก้ หรือด้านการเกษตร จะได้มีความรู้กันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ